มุลาอิ ขุนเขาแห่งศรัทธา นี่เป็นการออกไปเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกของผม และผมก็ไม่ได้คิดเหมือนกันว่าจะเป็นที่นี่ มุลาอิ ตั้งอยู่ในเขตปกครองรัฐกะเหรี่ยง ดี เค บี เอ ประเทศเมียนมา สถานที่ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธทั้งไทยและเทศ ที่ต่างหลั่งไหลกันเข้ามากราบไหว้และขอพรจากองค์เจดีย์ พวกเราเดินทางออกจากอำเภอพบพระจังหวัดตาก ลัดเลาะไปตามแม่น้ำ ลำธาร ป่าเขา ผ่านเส้นทางอันสมบุกสมบันที่เต็มไปด้วยหมอกลมฝน เป็นเวลากว่า สี่ ชั่วโมง ก็ถึงสถานที่ที่ชื่อว่ามุลาอิ ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ของประเทศเมียนมา ที่อาจจะมีข้อห้ามในการเข้ามาสักการะเยอะสักหน่อย แต่รับประกันเลยว่าถ้าได้มาที่นี่แล้วจะได้ทั้งบุญและพบกับความสวยงามของธรรมชาติอย่างแน่นอน